หมายความว่ากลัวก่อนไง กลัวก่อนแล้วก็เกลียดในสิ่งที่ไม่รู้สิ่งที่ไม่รู้จริงนั่นก็คือที่บอกว่าทำให้เกิดความเชื่อที่ผิด
อืม
พอทำให้เกิดความเชื่อที่ผิดมันก็เกิด กระบวนการที่ผิดเป้าหมายที่ผิดแล้วเรื่องนี้
อืม อืม
มันมีมาตั้งแต่อดีต
ค่ะ
ที่เราจะพูดถึงทำไม เหตุแห่ง14 ตุลา
ค่ะ
เหตุแห่ง 6 ตุลา
6 ตุลา
นะก็มาจนถึงปัจจุบันแม้กระทั่งการเสียชีวิตนะของท่านอภิวัน
ค่ะ
ก็มันมาจาก ส่วนนี้ด้วยแต่ว่าแน่นอนแต่ละคนก็อย่างพลเอกอภิวันเนี่ยท่านเสียชีวิตก็เป็นเรื่องของการเจ็บป่วย
ค่ะ
นะการเจ็บป่วยแต่ว่าในทางความเป็นจริงนะ ก็คือสุขภาพจิตเนี่ยสำคัญ
ใช่ใจสั่งกายนะคะ
เราก็เชื่อว่าอาจจะจากการที่มีความผิดหวังและ เสียใจ
ค่ะ
ในสถานการณ์ในประเทศไทยที่เกิดขึ้น ก็เป็นเหตุที่ส่วนหนึ่งที่ทำให้อาการเจ็บป่วยของคนนั้นเนี่ย
สุดหนัก
มันจะทรุดหนัก คือภูมิคุ้มกันในร่างกายนี่จะอ่อน
ค่ะ
นะคนที่ทรุดหนักเนี่ย
ค่ะ
ส่วนมากมันจะเกิดจากสิ่งเหล่านี้
อืม
อาจจะบางคนเป็นมะเร็งบางคนเป็นโรคอะไรอย่างอื่นโรคเรื้อรังอะไรก็เกิดขึ้นมา
ค่ะ
แต่คนที่มี ความหวังมีสุขภาพจิตดีที่แข็งแรงต่อให้เป็นมะเร็งยังหายเลย
อืม อืม
ยังหายเลย
ค่ะก็ต้านทานได้ร่างกายมีความแข็งแรง
นะคะ ใช่เพราะว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยมันถูกสร้างมามากพอแล้วก็กำลังใจ
ค่ะ
ทีนี้เราก็เชื่อว่ากำลังใจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อาการป่วยทรุดหนักแต่แน่นอนถ้าคุณเราอธิบายตามธรรมชาติเนี่ยอย่างเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านอภิวันก็เสียชีวิตด้วยโรคปอดอักเสบ
ค่ะ
นะซึ่งถ้าหากว่าท่านอยู่ในประเทศไทย
อืม
ถ้าไม่มีสถานการณ์ แบบนี้
ค่ะ
ท่านอยู่ในประเทศไทยแล้วก็มีหมอที่เคยรักษาประจำอาจารย์ก็เชื่อว่าท่านก็ไม่น่าจะเป็นอะไร
เครื่องไม้เครื่องมือ
นะ
อืม
ทีนี้ท่านอาจจะ ไปหาแพทย์ ไม่ทันเวลา
ค่ะ
ไม่ทันเวลาเพราะว่า ไม่อยากจะไปพบหรือกำลังใจเสียจนกระทั่งร่างกายทรุดหนักก็เป็นได้เพราะว่าตามจริงปอดอักเสบเนี่ยแล้วคนในวัยขนาดนี้เนี่ย
อืม
มันไม่น่าจะมีปัญหาเสียหาย
อืมค่ะ
นะแล้วก็อย่างเป็นโรคปอดอักเสบภายนอกด้วยภายนอกสถานที่
อืม อืม
ไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาล
อืม
ถ้าเป็นการอักเสบติดเชื้อในโรงพยาบาลคุณจะเจอเชื้อดื้อยามหาศาล
อ๋อ
แต่อันนี้ภายนอก
ค่ะ
เพราะนั้นมันก็เขาเรียกว่ามันเป็น community อ่ะ
ค่ะ
มันมาจากสังคมทั่วไปมันไม่น่าจะเป็น
ไป
พวกเชื้อดื้อยามากมาย แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยคือท่านก็
ก็
เรียกว่า
ถึงแก่ กรรมไปแล้ว
เสียชีวิต
ค่ะ
นะไปแล้วเรา ก็ได้แต่หวังว่า นะก็อยากให้ท่านไปสุคติ
ค่ะ
นะแล้วก็ ประชาชนทั้งหลายผู้รักประชาธิปไตยทั้งหมดเนี่ย ก็จะต้องจดจำท่าน นะจดจำท่านเอาไว้และไม่แต่เพียงจดจำอยู่ในหัวใจ
ค่ะ
มันจะต้องจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ว่าท่านเป็นคนหนึ่ง ในขบวนของเราที่ได้เป็นชายชาติทหาร
ค่ะ ค่ะ
ที่ออกมาจากกองทัพด้วยความมุ่งมั่นจะสร้างประเทศนี้
อืม
แล้วก็ต้องเผชิญชะตากรรม ซึ่งเป็นผล รวม ของความผิดพลาด ของสังคมไทย แล้วก็มีคนต้องสังเวยสิ่งเหล่านี้เนี่ยท่านก็เป็นส่วนหนึ่ง และเผอิญวันที่เสียชีวิตของท่านก็เป็นวันที่6
อืม
ตุลา
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นวันที่ตรงกับเหตุการณ์ที่38 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ที่มีการเสียชีวิตและมี เรื่องราวที่หฤโหดหนักที่สุด
ค่ะ
นะหนักที่สุดในประเทศไทย
อืม
นะถึงแม้บางคนอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรก็สุดท้ายสังคมไทยยังอยู่ได้
ค่ะ
แต่ว่าในความเป็นจริงนั้นเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
นะแล้วประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะจารึกเอาไว้ทั้งหมด
ค่ะ
นะว่าอะไรเนี่ยเป็นอะไร นะถ้าบางคนคิดปัจจุบัน นะแต่ว่าถ้าคุณเป็น ไม่ถึงกับต้องเป็นรัฐบุรุษหรอก
ค่ะ
นะต้องเป็นประชาชนที่มีสำนึกเนี่ย
วิญญูชนปกตินะ
ก็จะต้องรู้ว่าทุกอย่างเนี่ย มันจะจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เหมือนที่เราจะต้องคุยกันต่อ
ค่ะ
นะก็คือต้องการให้ขอให้ ที่คุณเปียเนี่ยนะคุณอภิวันไปสู่สุคติ ประชาชนและทุกคนที่อยู่เนี่ยก็จะทำหน้าที่ของตัวเองในขบวน และว่าเราสัญญาว่า คุณ อภิวันจะ ไม่ผิดหวังเป็นอันขาดเพราะเราเชื่อมั่นว่าประชาชนไทยจะยืนหยัดสู้ต่อไปแม้เราจะมีคนล้มไปในระหว่างทาง แต่ว่าขบวนของเรานั้นต้องก้าวเดินต่อไป
ค่ะ
และนี่คือเหตุผลที่เราสืบทอดเจตนารมณ์
อืม
ของคนในยุคก่อนมาจนถึงปัจจุบัน
ปัจจุบัน
เพราะประชาชนไม่ไปไหนประชาชนยังอยู่
ค่ะ
นะแต่ผู้ปกครองก็คือเหมือนกับในคำที่ในพูดในบทกวี
ค่ะ
นะผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญแต่ประชาชนนั้นสมบูรณ์นิรันดร์ไป
อืม
นะเพราะนั้นก็ต้องให้ คุณอภิวรรณไปสู่สุคติแล้วก็ อย่าเป็นห่วง
ค่ะ
คนที่เหลือก็จะเดินหน้าต่อไป นะฮะแล้วก็จะมีคุณอภิวรรณเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในหัวใจพวกเราทุกคนไม่มีวันลืม
ค่ะก็ไว้อาลัยกับการจากไปของท่านอภิวรรณวิริยะชัยนะคะและอย่างที่ท่านอาจารย์บอกไปว่าประชาชนทุกคนเราทุกคนยังคงสานต่อเจตนารมณ์เหล่านั้นค่ะคุณผู้ชม ที่เรามาสู่อีกหนึ่งเรื่องหนึ่งเหตุการณ์นะคะซึ่งถ้าย้อนหลังกลับไปในกงล้อประวัติศาสตร์38 ปีก่อนหน้านั้นก็คือ 6 ตุลาคมค่ะ 6 ตุลาคุณผู้ชมจะพูดโดยปราศจากหรือความเชื่อมโยงไม่เกี่ยวข้องกับ 14 ตุลานั้นก็ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็น 6 ตุลา 19 หรือ 14 ตุลา 16 ค่ะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันทีนี้ที่มาหรือสาเหตุแห่งเหตุการณ์เดือนตุลาค่ะอาจารย์คะเป็นประเด็นที่ บางคนก็จะได้ฟังเรื่องราวเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ไม่รู้เลยว่าการสะสมปัญหาเพราะว่าไม่มีปัญหาใดเกิดขึ้นได้โดยลำพังก็มีการสะสมมาก่อนหน้านี้
เดี๋ยวอาจารย์ก่อนอื่นอาจารย์ปรึกษากันก่อนเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะเดิมเราคิดว่าครึ่งหลังเราจะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ จะได้เปิด
อาจจะได้เปิด VTR
ค่ะ
แต่บางทีเราต้องขออภัยทีมงานเราอาจจะคุยกันก่อนดีไหม
ค่ะ
นะคุยกันก่อนแล้วก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้
ค่ะ
นะก็ค่อยเปิดเพราะว่าเราจะพบกับท่านผู้ชมทางบ้านทุกวัน
ทุกวันอยู่แล้วนะคะ
นะคะเพราะนั้นเหตุแห่ง 14 ตุลา 6 ตุลา
ค่ะอาจารย์
เมื่อเชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันนั้นเนี่ยมันยังเป็นความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์อยู่
มาจนถึงปัจจุบัน
มาจนถึงปัจจุบันนะมาจนถึงปัจจุบันเพราะนั้นเมื่อเราได้พูดถึงท่านอภิวรรณไปมันก็เหลือเวลานิดเดียวเพราะนั้นก่อนที่จะไปดูภาพ
ค่ะใช่ ค่ะ
นะก็คืออยากจะได้มีการคุย นะในเรื่องปัญหาหลักๆก่อนก็แล้วกัน
ค่ะอาจารย์คะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะคุณผู้ชมในปัญหาหลักๆค่ะของการเกิดขึ้นของปัญหาอย่างที่ได้เกริ่นนำไปซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกวันนี้ว่าจะมีในส่วนของ VTR
โอเค นะ เราจะพูดครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งจะเปิดวิธี
ให้ดู VTR ที่มีการร้อยเรียงลำดับเหตุการณ์ไว้แต่เวลาอาจจะไม่พอ
เราก็พูดก่อนเพราะว่ายังไงเราต้องให้เกียรติกับ
ก็จะได้เกริ่น
ท่านอภิวรรณนะฮะก็ไปก่อนแล้วเราก็คุยกันก็เดี๋ยวเราก็เกริ่นนำก่อนที่เราจะไปสู่ครึ่งหลังว่าเหมือนอย่างที่หนูนันพูดเนี่ยแหละก็คือว่า
นั่นเองนะคะ ค่ะ
เรา อาจจะมีคนพูดมาก ในเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ตอนเช้ามีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
สายมีอะไรเกิดขึ้นวันที่6นะเราจะมีหลายคนพูดแบบนี้ละ
ค่ะ
แต่นี้เราคิดว่าในรายการเราเนี่ย นะสำหรับอาจารย์ธิดาเราก็เคยพูดอย่างนั้นอยู่บ่อยๆปกติอาจารย์ก็จะร้อยเรียงเรื่องนะแต่ว่าก็คิดว่าเราก็ต้องยกระดับ
ค่ะ ค่ะ
นะจาก <coughs> ข้อมูลต่างๆยกระดับขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อทำให้มั
เป็นความรู้มีความเข้าใจ
น เขาเรียกว่า จากความรู้ในขั้น ข้อมูล
ค่ะ
แล้วก็จากความรู้ขั้นข้อมูลเป็นความรู้ขั้นรู้สึก
อืม
ไม่ใช่เป็นความรู้นะเป็นความรู้สึกให้นำมาสู่เหตุผล
อืม
คือทำความเข้าใจข้อมูล ไม่ใช่แค่ในระดับผิวเผินอย่างเดียวนะ
ค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่ระดับความรู้สึกเช่นเรารู้สึกโศกนาฏกรรม
อืม
ของ6 ตุลาแล้วเราก็บรรยายโศกนาฏกรรม
โหดร้ายเหลือเกิน อืม
อันนั้นเขาเรียกว่ามันเป็นความรู้สึก
ค่ะ
แต่ว่าที่เราจะต้องพูดกันเนี่ยก็คือขั้นเหตุผล
อืมเกิดขึ้นมาได้ยังไง
เหตุผลว่ามันมาได้อย่างไร
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นความรับรู้ ไม่ใช่ความรู้นะ
ค่ะ
เป็นความรับรู้ จากขั้นรู้สึกเนี่ย
อืม
จากข้อมูลข่าวสารเนี่ยให้ขึ้นมาเป็นขั้นเหตุผล
ค่ะ
ให้ขึ้นมาเป็นขั้นเหตุผล
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าความรับรู้ขั้นเหตุผลเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจเรื่องราวในอดีตอย่างที่ว่ามันมีมาอย่างไร แล้วมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเราก็สามารถทำนายอนาคตได้ แล้วเราอยู่ที่ว่าไอ้ความรับรู้ขั้นเหตุผลเนี่ย
อืม
เราจะนำมา เป็นการผลิตเพื่อที่จะให้ กระบวนการของพัฒนาการของสังคมไทยเนี่ยมันเป็นไปได้ถูกทิศถูกทาง
ค่ะ
ไม่ไปหลงทิศผิดทางหรือเปล่าประมาณนั้นนะเพราะนั้นก็หมายความว่าเราจะพยายามทำแต่ทำได้ดีแค่ไหนยังไม่รู้นะ
อืม ค่ะ อืม
แต่เราจะพยายามทำให้ ข้อมูลข่าวสาร มาเป็นความรับรู้
ค่ะ
ที่ไม่ใช่แต่เป็นเพียงความรู้สึกไปกับมันแต่ให้เป็นความรับรู้ขั้นที่มีเหตุมีผล
รู้สึก ค่ะ
เพื่อที่จะเข้าใจว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรและพอเรารู้อย่างนี้เนี่ยเราก็จะพอรู้อนาคตและเข้าใจปัจจุบัน
ค่ะ อืม นี่แหละค่ะเหมือนที่รายการของเราคุณผู้ชมเหลียวหลังแล้วแลไปข้างหน้าค่ะเพื่อประชาธิปไตยนี่แหละนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์บอกแล้วว่ามันเกิดในกงล้อประวัติศาสตร์อย่าง6 ตุลาเองเนี่ยก็ย้อนไปถึง38 ปีแต่ดูเหมือนว่าเมื่อเวลาผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ดังกล่าวเหมือนกงล้อมันวนกลับมาเกิดเหตุการณ์คล้ายๆเดิมซ้ำๆเดิมอย่างเช่นเหตุการณ์6 ตุลาก็มีการล้อมปราบประชาชนนิสิตนักศึกษาถัดมาในปี 53 ก็เกิดการปราบปรามประชาชนมีการเสียชีวิตนับร้อยศพดูเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่มีการสูญเสียเกิดขึ้นไม่สิ้นสุดเสียทีเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่ท่านอาจารย์บอกนะคะว่าเราจะมาวิเคราะห์ถึงเหตุผลทั้งหมดเหตุแห่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเพื่อให้เป็นเหตุและผลหากเรารู้แบบนี้แล้วเราก็จะสามารถทำนายอนาคตและนำความรู้ตรงนี้นี่แหละมาใช้ในการกำหนดการก้าวย่างการก้าวเดินต่อไปเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำซากแบบนี้แบบไม่สิ้นสุดเสียทีเดี๋ยวเราต้องพักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาสนทนากันต่อค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่เหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้เราสนทนากับท่านอาจารย์ธิดาในหัวข้อเหตุแห่ง 14 ตุลาและ 6 ตุลาคมค่ะกงล้อแห่งประวัติศาสตร์ที่ดูเหมือนว่าการสูญเสียนั้นยังไม่สิ้นสุดเสียทีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะได้รับฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือเรียกว่าไทม์ไลน์เนี่ยนะคะถ้าเป็นภาษาสมัยนี้ก็คือลำดับเหตุการณ์เวลาไหนเกิดเหตุการณ์อันใดขึ้นมาแต่มูลเหตุของการเกิดปรากฏการณ์เหล่านั้นเกิดมาจากสาเหตุสะสมอันใดซึ่งบางคนคุณผู้ชมคะถ้าเกิดมาฟังเมื่อไม่นานมานี้ก็จะมีวาทกรรมว่าจริงๆประเทศไทยเนี่ยยังไม่พร้อมกับประชาธิปไตย แล้วก็ย้อนกลับไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะอันนี้ก็เป็นคำถามโดยส่วนตัวของนั้นเองที่ ชมย้อนหลังนะไทยพีซทีวี blogspot.com ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะไว้อาลัยอีกครั้งค่ะกับการจากไปของท่านอภิวรรณวิริยะชัยนั่นเองค่ะดิฉันนิชนาจำดวงท่านอาจารย์ธิดาถาวรเสร็จลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ